ไอ้สิไอ้สิบลักของ
มันเป็นหยังมันมาหอดคอไก่
จับไปเลย
ผมหอดขอไก่เนาะโอเคครับผม
แอดชิดนะครับ
เอ้า ลักไก่บ่
เนี่ย
โอ้ย
ไก่กับไก่เจ้าหาย
เดี๋ยวป้าไปติดเบอร์สินค้ามันครบกันสินค้าใหม่ไหมจะต่อ
ตัวนี้แล้ว
เจ้าน้อยเขาเจ้าน้อยกินข้าวแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มมาแล้ว
จอดปิดลูกลูกขอบ
ป้าแตนเห็นไอหาไม้ดูดฝุ่นเจอแล้วเปล่าครับ
ฮะ
ไม้ไม้เครื่องดูดฝุ่น
มีมีมันอยู่ในกล่อง
เออผมก็ว่าอยู่ป้าทำไมทำแบบนี้
ต่อ ต่อแล้วเมื่อวาน
อ๋อผมมาจากอุดรผมงงก็ป้าคือโอ๊ยปวดหลังนะ
นอนมันเจาะไอ้ต้น
ต้นใหญ่บ่
ต้นกระจก
อ้อมไก่ครับเมื่อยก็เกา
ยังปียังมา
จอจะที่แหลกอยู่แล้วแต่ปลูกใหม่
มันเจาะแกนใหม่
ครับผมติดกล่องวงจรปิดทำงานยากครับเดี๋ยวนี้ครับ
ป้าคำสายก็ต้อง
ตายไปตาย
กดช่องเลยแล้วนะ
นะครับก็ภาพบรรยากาศหน้าบ้านนะครับการรับประทานอาหารของลุงพลนะครับ
เจาะกินไก่ใหม่
ต้องหาทางไปต้องสายเส้นทางก่อนนะครับ
ไลฟ์ขายของทุกวันนี้ต้องไลฟ์ขายของนะยาย
ร้านเกษตรมันเอา
ใครใครออเดอร์ไว้นะครับ
มาแรง
ต้องรอสักนิดนึงนะครับผม
ส่งแล้ว
ขึ้นไปซื้อแน่
ส่งแล้วเหลือประมาณกระเป๋าประมาณห้าใบ
แซ่บครับลาบ
บอลออเดอร์ไก่
ใส่ครับลาบเนื้อนะ อร่อยมาก
จับที่จับที่กล่องวงจรปิดก็เลยต้องบอกลูกค้าว่ารออเดอร์ไก่ไว้
ไก่บกเอาบกเอา
เอา
ไปออเดอร์ไลฟ์ไปออเดอร์คนนั้น
ออเดอร์อะไร
ต้นไหนต้นนี้บอก
จับที่กล่องวงจรปิดคอยต้องศึกษาเส้นทางใหม่ป่ะ
มันทอดแค่ทอดแค่
นั่นมันจะล้มหอกคุดมาได้เลย
มันเจาะ
ดีนะยังเป็นปอบนะป่านะ
เจาะกินแกน
สวัสดีหกร้อยเก้าสิบท่านนะครับคุณวัดคุณ
เก้าท่านนะครับ
นะครับกดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณค่ะกดติดตามให้ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามนะครับฝากดันๆสองหมื่นห้าพัน sub นะครับคุณจนใจเดี๋ยวโจรรู้อ๋อครับ
น่าจะไม่หมุนนะตรงนี้
โจรจะได้กลัวนะครับ
เครื่องเนี่ย
จิมพัฒน์บอกว่าให้จ้าที่มาจาก
พอ
ดาบ
ลองท้องนะฮะ
มาไกลอ๋อตอนนี้แกถึงไหนแล้วครับที่ดาบมาไกลนะครับฝากฝากแจ้งข่าวด้วยนะครับที่ดาบมาไกลมาถึงไหนพี่โอ๊ตบอกว่ามาไกลสองเจ็ดห้าหนึ่งซ้ายลุงพลที่เป็นตำรวจครับผม เห็นเพื่อนเป็นดาบตำรวจเนาะ คนแรกและคนเดียวที่กำลังมาลำแก้บนฉลองหนึ่งหมื่น sub คุณหญิง
เอ้าหมื่น sub เลยเหรอ
อ่าหนึ่งหมื่น sub แล้ว
แกได้หมื่น sub เลยเหรอ
ใช่ที่มาไกลจะมาลำนะครับ เพื่อนที่มาร่วมงานด้วยเนาะคุณพันธิราสวัสดีค่ะ คุณสันติสวัสดีครับแอดนะคุณมนตรีสวัสดีครับ
มาด้วยเตรียมกระปุกกระเบื้องแต่เช้าจะได้เสร็จไวๆ
อ๋อพี่ออกมาแล้วเปล่าครับ
อันนี้
มาแล้วเนาะพี่ออกมา
แล้วกินข้าวก่อนนะโอ้ย
เก็บของออก
เก็บของออก
ชาดามาอยู่พี่เลย
ก่อสร้าง
เอ้าบ่ได้ไปแล้วบ่
ผมกำลังเดินทางงานนี่ย่าไปเมืองนอกแล้ว
มา
มาย่านเงื่อน
ขึ้นฮอต
เอฟซียัดตัวเด้อ
ปฏิมาลงงานเลย
เพื่อจะมาอยู่พี่เลยย่าไปเมืองนอกแล้ว
อายุแล้วเท่าไหร่
มาลงงาน
แล้วเอฟซีบ้าน
ขึ้นฮอดโทรมานะว่าขึ้นฮอด
จริงจ้าน่ะ
ขึ้นฮอดลุงพลอยู่ก็ได้ไปก็
มาอยู่พี่เลยนะครับเนาะ
เออจังบ่ได้อันใส่เสื้อผ้านี่มันเย็นวูบวาบบ่เป็นตะยู นั่นว่ะ
ลุงไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ทำงาน
กินบ้านกกอกแล้ว
เออแบบว่ามันผูกพันเด้
เราเราต้องได้เตรียมของช่วยพี่ทนายไหมครับ เตรียมไงาน หรือว่าพี่จะมีคนช่วย
เก็บกองแล้วก็
ต้องได้ยืมเต็นท์ไหมครับ
เต็นท์ไม่น่าจะได้ยืมแต่ต้องติดสปอตไลท์
เห็นว่าเพื่อนจะปูเสือนั่งบ่ครับ
บอลไลท์
เออสปอตเสือเสือได้จุได้ใช้บ่ครับ
โรงเรียน
อืม
ใส่ได้หลายดวงใส่หลายดวงอยู่นะ
พลังแสงเขา
อย่างน้อยๆก็ทางเข้าห้องน้
มันแสงบ่ถึงเพราะว่าสปอตไลท์ต้องสาดมันเห็น
มายืมอยู่โรงเรียนบางตูม
ำอันอัน
ไปเศร้าได้บ่เนาะ
ติดติดห้องน้ำตรง
เศร้าใส่เลย
มีมีมีเจ้าน่ะอยู่สกล
ครับ มีบ่ครับ
ปอดไล่ล่ะมีวัดนั่นแล้ว
ผมผมบ่ค่อยฮู้จักร้าน
เป็นคณะมาเลยแล้ว
อืม
คือเศร้าสปอตไลท์จักห้าดวงนะ
ส่วนส่วนใหญ่อยู่บ้านผมมันสิมีอันมีคนที่ฮู้จักกันครับเวลามีงานอ่ะเพิ่นติดให้เลยนะครับ แค่ไปบอกเพิ่นแต่ว่า
ต้องไล่ถามด้วยว่าที่เช่าสปอตไลท์สักห้าดวงอะ
อ่ะ เอฟ ซี ครับมีใครรู้เบอร์ช่างที่อ่าเช่าสปอตไลท์
แถวแถว
ห้าดวงไหมครับ
จะไปไกลหลายเอาใกล้ๆนี่ก็ได้แถวเต่างอย
สกลนะครับ
เอาง่อยก็ได้
นมสดมา
ต้องไหวก็ต้องได้เนี่ยเนาะ
เศร้าเป็นอุปกรณ์เช่า
ร้านเดี๋ยวร้านเขาเข้าไป
เมื่อนี้ยี่สิบสี่นี่
ทางใต้มือล่ะ
เมื่อนี้บอกยี่สิบห้าแน่
งานมืออื่น
วันนี้ยี่สิบห้า
ครับงาน
ต้องเตรียมงานเลย
ร้านดนตรีเขานะ
เตรียมไฟเตรียมเพอไป
อยู่อยู่บ้านผมเขาจะ
ผมนะ
หลอดไฟนะครับ ที่มีนายช่างที่เป็นติดครับผมเขามาเขาเอาหลอดไฟมาติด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 
โอ้นี่โทรหาลุงต้น
อืมนั่นแหละ
ภาพชัดเจนไหมครับ
แถวนี้ผมมีบ่ครับช่างอืม
ได้โทรถามแล้วด้วยแล้ว
โทรหาลุงต้น
ก็ได้สปอตไลท์สักห้าดวงบ่อยากให้เรามาติดไฟตอนแรก
เออ
มันมาติดไฟกันเลยเนาะ
อืม
อย่างน้อยๆมีไฟถึงห้องน้ำนะครับ แล้วก็แล้วนอกนั้นกับที่เหลือก็เป็นส่วนของทนายเพื่อน
ผมพักเสียบ
ไม่ใช่ผักเสี้ยน
กินได้ข้าวนะ
ผักกาดอันนั้น
ผักกาด
ข้าวลายเลย
ผักกาดเจียวปีผักกาดเจียวปลี
บาต่อยเลยครับผม
ที่เป็น
แถวนี้ผมมี
หัว
ใหญ่เออก้านใหญ่ๆคอลโลฟิลเขากินเขาเขาทำคอลโลฟิล
ติดไฟเวลางานจัดงาน มีอะไรพวกช่างไฟที่เขารับ
มันจะไปนี่เลือด ปรับสมดุลเลือด
จะได้บอก
แบบเลือด
คลอโรฟิลอะ
อยู่แถวบ้านมีอยู่แต่ว่า
ฮัลโหล เออลุงต้นเดี๋ยวคุยกับทุกคนเด้อ
เวลามีงานแต่งงาน
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ เออผมอยากได้สปอตไลท์จักห้าดวงอะครับ อยากให้เจ้ามาติดไฟให้นำแหน่ตอนแลงได้บ่ ครับ ครับ มันบ่ได้ซื้อมาแล้วครับ มันบ่มีหม้องเช่าแหน่บ่ เราต้องซื้อขาดเลยบ่ร้านเช่ามีบ่ แบบเช่าเอามีบ่ อืม ดวงหนึ่งจักพันเนาะ อืมโอเคครับ ตอนแรกมาติดให้หน่อยเด้อ บ่ ละติดยามเรือได้ซะ อันติดติดหม้องใดซะติดเวลาใดซะจั่งจะว่าง
ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศการเตรียมงานนะครับ
อืม
ก็
เพราะงานมันจัดเล่นๆนะเพิ่นจัดงาน
ประสานหลอดไฟไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ที่นั่น